สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของตระกูล Rothschild กันนะครับ คือไม่ใช่แค่เรื่องนายธนาคารธรรมดา แต่เป็นกลุ่มคนที่อาจจะเรียกว่าเอ่อร่วมสร้างนิยามใหม่ของอำนาจ แล้วก็การเงินโลกเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ จากจุดเริ่มต้นที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายมาก
ครับ จากจุดที่ธรรมดามากๆ เนี่ย พวกเขาสร้างอิทธิพลมหาศาลขึ้นมาได้ยังไง วันนี้เราจะมาลองดูกันนะครับ มาสำรวจกลยุทธ์ พลังที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังชื่อนี้กัน โดยดูจากข้อมูลเอกสารหลาย ๆ อย่างที่เรามีครับ
ๆ ค่ะ คือประเด็นสำคัญนะคะที่อยากให้เข้าใจตั้งแต่แรกเลย ธนาคารของ Rothschild เนี่ย การทำงานของเขามันไม่เหมือนธนาคารทั่วไปนะ ที่แบบเน้นรับฝากปล่อยกู้เงิน
อืม ครับ
แต่สิ่งที่เขาให้ยืมจริง ๆ แล้วมันมีพลังมากกว่านั้นเยอะเลยค่ะ คืออำนาจ อิทธิพล หรือแม้แต่โอกาส
โอกาส
ค่ะ พวกเขาสร้างเหมือนเป็นระบบนิเวศทางการเงิน การเมือง ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งคนธรรมดา หรือแม้แต่รัฐชาติต่างๆ ก็ต้องพึ่งพาเขา
อ๋อ
อันนี้คือความต่างที่สำคัญมากค่ะ
น่าสนใจมากครับ จุดเริ่มต้น ไมเออร์ อัมเชล Rothschild ที่แฟรงก์เฟิร์ตใช่ไหมครับ จากโต๊ะแลกเงินเล็กๆ ค้าเหรียญโบราณ คือฟังดูธรรมดามาก
ค่ะ ธรรมดามากจริง ๆ
แต่ว่าในเอกสารต่างๆ ที่เราดูมาเนี่ย เขาจะเน้นมากเลยว่า สิ่งที่ไมเออร์ให้ความสำคัญที่สุดคือความไว้วางใจ มันฟังดูเหมือนพื้นฐานนะ แต่ในโลกการเงินที่มันซับซ้อนมากๆ เนี่ย ความไว้วางใจมันกลายเป็นสินทรัพย์ที่มีพลังขนาดนั้นได้ยังไงครับ
อืม สิ่งที่น่าทึ่งคืออย่างนี้นะคะ ความไว้วางใจที่ไมเออร์สร้างเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องว่าเขาเป็นคนซื่อสัตย์ส่วนตัวนะ แต่มันถูกพัฒนาขึ้นมาอย่างมีกลยุทธ์เลย จนกลายเป็นเหมือนแบรนด์
แบรนด์แห่งความมั่นคง
ประมาณนั้นเลยค่ะ แบรนด์แห่งความมั่นคง ชื่อ Rothschild เนี่ยมันกลายเป็นอะไรที่น่าเชื่อถือยิ่งกว่าเอ่อทองคำในห้องนิรภัยซะอีกนะคะ ในบางแง่
โห
ค่ะ ในยุคที่แบบข้อมูลข่าวสารมันยังช้าไม่แน่นอน การที่คุณมีชื่อเสียงด้านความน่าเชื่อถือ ที่แม้แต่ผู้นำประเทศหรือสถาบันการเงินใหญ่ ๆ เขาให้การยอมรับเนี่ย อันนี้คือความได้เปรียบมหาศาลเลยค่ะ
ครับผม
มันเป็นหลักประกันที่มองไม่เห็น แต่ว่าทรงพลังมาก
พอสร้างแบรนด์ความน่าเชื่อถือนี้ได้แล้ว กลยุทธ์ต่อมาก็คือการขยายเครือข่าย ส่งลูกชาย ห้า คนไปเลย
ใช่ค่ะ ห้า คน
ไปศูนย์กลางการเงินทั่วยุโรป ลอนดอน ปารีส เวียนนา เนเปิลส์ แล้วก็กลับมาที่แฟรงก์เฟิร์ตด้วย การส่งคนไป ห้า เมือง ในยุคที่แบบการสื่อสารมันไม่ได้เร็วเหมือนตอนนี้เลย พวกเขาเชื่อมกันยังไงครับทำงานร่วมกันยังไงให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุด มันมันดูซับซ้อนมากเลยนะ
นี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญของความได้เปรียบของเขาเลย ถ้าเรามองภาพใหญ่นะคะ เครือข่าย ห้า พี่น้องเนี่ย มันไม่ใช่แค่สาขาธนาคารนะ
อืม
แต่มันคือระบบข่าวกรองทางการเงิน การเมือง ส่วนตัวที่มีประสิทธิภาพสูงมาก สูงแบบอาจจะสูงกว่ารัฐบาลบางประเทศในยุคนั้นด้วยซ้ำค่ะ
จริงเหรอครับ
เขาสร้างระบบสื่อสารภายใน ใช้คนส่งสารส่วนตัวที่ไว้ใจได้ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ รหัสลับ
รหัสลับ
ค่ะ รหัสลับที่ซับซ้อนทำให้พวกเขารู้ข้อมูลสำคัญมากๆ เช่น ผลสงคราม หรือการเปลี่ยนแปลงนโยบายการคลังก่อนคนอื่นตลอด
อย่างเช่น Waterloo ที่เขาลือกัน
อ่า ใช่ค่ะ เรื่อง Waterloo เนี่ยเป็นตัวอย่างคลาสสิกเลย ลองนึกภาพนะคะ การรู้ผลสงครามนโปเลียนก่อนใครเนี่ย มันสร้างความได้เปรียบในการซื้อขายพันธบัตรได้ขนาดไหน
มหาศาลเลยครับ
นี่แหละค่ะ คืออำนาจของข้อมูลจริง ๆ
เข้าใจแล้วครับ คือมีฐานคือความไว้วางใจ มีเครือข่ายข้อมูลที่เร็วกว่าใคร แต่พวกเขาก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นใช่ไหมครับ เอกสารชี้ว่ามีการลงทุนในสิ่งที่เอ่อดูเหมือนจะไกลตัวจากธนาคารด้วย อย่างสร้างทางรถไฟ สะพาน โครงสร้างพื้นฐานใหญ่ ๆ พวกนี้
ใช่ค่ะ ใช่
มันเข้ามาเสริมอิทธิพลของตระกูลได้ยังไงครับ คือดูเผินๆมันก็เหมือนการลงทุนเอากำไรธรรมดาธรรมดา
อ่า ไม่ใช่แค่กำไรระยะสั้นค่ะ การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ ๆ พวกนี้นะคะ มันเป็นการสร้างความสัมพันธ์ เชิงโครงสร้างกับรัฐบาล กับสังคมไปเลย
ความสัมพันธ์เชิงโครงสร้าง
ลองคิดดูนะคะ การสร้างทางรถไฟเนี่ย มันไม่ได้ให้แค่เงินปันผล แต่มันทำให้Rothschild กลายเป็นเหมือนหุ้นส่วนที่ขาดไม่ได้ในการพัฒนาประเทศนั้นๆ
อ๋อครับ
การให้กู้เงินเพื่อโครงการเหล่านี้มันเลยไม่ใช่แค่ธุรกรรมทางการเงิน แต่มันคือการสร้างพันธะบางอย่าง ที่ทำให้ผู้กู้ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือเอกชน ต้องกลับมาพึ่งพาเขาอีกในอนาคต
ไม่ใช่แค่เรื่องเงินแล้ว
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่รวมถึงเครือข่าย อิทธิพล ความช่วยเหลืออื่น ๆ ด้วย นี่แหละค่ะที่บางทีเขาเรียกว่าการควบคุมที่เงียบงัน silent control นะคะ
การควบคุมที่เงียบงันฟังดูทรงพลังมาก
คือมีอิทธิพลโดยที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของกิจการนั้นตรงๆ
สุดยอดจริง ๆ ครับ แล้วแล้วพวกเขารักษาโครงสร้างอำนาจที่มันซับซ้อนแล้วก็มั่งคั่งขนาดนี้ ให้อยู่ได้นานข้ามศตวรรษได้ยังไงครับ อะไรคือกลไกข้างในที่ทำให้ตระกูลยังคงเป็นผู้เล่นสำคัญได้นานขนาดนั้น เอกสารพูดถึงเรื่องแต่งงานกันเองในตระกูลหรือในวงแคบๆ การฝึกทายาทแบบเข้มข้นมาก การรักษาความลับทางธุรกิจ สิ่งเหล่านี้มันสำคัญแค่ไหนครับ
สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ อันนี้คือเสาหลักเลยในการรักษาระบบที่เขาสร้างขึ้นมา การแต่งงานภายในหรืออย่างน้อยก็ในแวดวงที่ใกล้ชิดมากๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องรักษาสมบัติอย่างเดียวนะคะ
ครับ
แต่คือการรักษาเครือข่ายอำนาจ แล้วก็ความลับไม่ให้รั่วไหลออกไปข้างนอก การฝึกทายาทก็ไม่ใช่แค่สอนเรื่องเงินเงินทองทอง แต่เป็นการส่งต่อวิธีคิด
วิธีคิดแบบ Rothschild
ใช่ค่ะ กลยุทธ์วิสัยทัศน์ ส่วนการรักษาความลับก็เหมือนเป็นเกราะป้องกัน ไม่ให้คู่แข่งหรือศัตรูเข้าใจแล้วก็มาทำลายเครือข่ายที่มันซับซ้อนนี้ได้ง่าย
อืม
คือทั้งหมดนี้มันทำให้เกิดภาพที่น่าสนใจนะคะ เครือข่ายของ Rothschild เนี่ยเขามักจะเปรียบเหมือนใยแมงมุม ที่มองเห็นได้ยากแต่ทรงพลังมาก
ครับ
ตระกูลอยู่ตรงกลางคอยควบคุมเส้นใยต่างๆ ที่มันเชื่อมโยงทั้งการเงิน การเมืองข้อมูลทุกอย่างเข้าด้วยกัน มันแสดงให้เห็นเลยนะคะว่าอำนาจที่แท้จริงเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากการแสดงออกโจ่งแจ้ง หรือตำแหน่งใหญ่โตเสมอไป
สรุปได้ชัดเจนมากครับ คือเรื่องราวของ Rothschild เนี่ยสอนให้เรารู้จริง ๆ ว่าอำนาจอิทธิพลระดับโลก มันไม่ได้มาจากเงินอย่างเดียวจริงๆ
ค่ะ
แต่เกิดจากการผสมผสานกลยุทธ์ที่ฉลาดมาก การสร้างความไว้วางใจที่แบบมั่นคงจริง ๆ แล้วก็การบริหารเครือข่ายข้อมูลอิทธิพลได้เหนือชั้นมาก
ถูกต้องที่สุดค่ะ แล้วก็บางทีข้อคิดที่สำคัญที่สุดที่เราได้จากการคุยกันวันนี้ก็คือ โลกเราเนี่ยมันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเงินเพียวๆนะคะ
ครับ
แต่มันขับเคลื่อนโดยคนที่รู้วิธีใช้เงินให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่มันทรงพลังยิ่งกว่าตัวเงินเอง ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล เครือข่าย หรือความไว้วางใจ
อืม
เรื่องของ Rothschild มันก็ท้าทายให้เราคิดนะคะว่า เออ จากจุดเริ่มต้นที่อาจจะดูเล็กน้อยมากๆ ถ้าเรามีวิสัยทัศน์ มีกลยุทธ์ แล้วก็มีความสามารถในการสร้างความไว้วางใจเนี่ย เราจะสามารถสร้างสิ่งที่มันมีความหมาย แล้วก็ส่งผลกระทบในวงกว้างได้ยังไงบ้างในโลกทุกวันนี้